หลังจากที่เราทำน้ำซุปไอ้น้ำ พริกเสร็จนะครับ เราก็เอามานะครับ ราดลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ อยู่นี้อยู่ช่อง สะเจนฟี่ CHANNEL นะครับ วันนี้เราจะมาทำ ปลากระป๋องราดพริกครับผม วันนี้วัตถุดิบก็จะมี พริกกระเทียมตำแล้วนะครับผม ก็จะมีน้ำมะขามนะครับ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส น้ำปลานะครับ แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็หอมผักชีครับ เดี๋ยวเราไปทำกันครับ พอได้แล้วครับ เราก็ใส่น้ำมะขามนะครับ น้ำปลานะครับ ผงชูรสครับ ผงชูรส น้ำตาลครับ ชอบหวานมากก็ใส่มากชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แต่ผมใส่น้อยครับผมไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยครับ ทุกอย่างก็ละลายกันหมดแล้วนะครับผม เราก็จะไป ราดนะครับผม แต่ผมว่าใส่น้ำสักนิดนึงก็ยังดี ก็ดับไฟครับ เราจะเตรียมตัวไปราดกันนะครับ Let's go หลังจากที่เราทำน้ำซุปไอ้น้ำ พริกเสร็จนะครับ เราก็เอามานะครับ ราดลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ ปลากระป๋องราดพริกครับผม สูตรสเจนฟี่นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ